สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเมนู ยำเอ็นไก่แก้วนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ อันนี้จะเป็นเอ็นไก่แก้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าเอ็นไก่แก้วนะคะ เอ็นไก่ส่วนนี้มันจะอร่อยนะ เพื่อนๆดูนะ มันจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ แล้วก็ วัตถุดิบก็คือพริกค่ะ พริกนี้จะเอาไปบดก็ได้นะคะ หรือจะสับให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ จะเป็นพริกป่นนะคะ ทางร้านจะใช้พริกป่นด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็น หอมใหญ่นะคะ แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะมะเขือเทศอันนี้ยังไม่ได้หั่นนะคะแล้วก็จะใช้เป็นผักชีนะคะ แล้วก็จะมีวัตถุดิบก็คือน้ำปลานะคะ แค่นี้เลยค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะนี้เราก็จะมาดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันนี้เอ็นไก่นี้เราก็นำไปลวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ พริกลงไปเลยนะคะ พริกอันนี้ใครจะเอาไปบดหรือไป ตำก็ได้นะคะ แต่ทางร้านสับละเอียดมานะคะ แล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ แต่ทางร้านจะใช้เป็นน้ำตาลที่เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะใส่เป็นน้ำตาล เป็นน้ำตาลเป็นผงก็ได้นะคะ อันนี้เน้นหวานหน่อยนะคะ วัตถุดิบขั้นตอนต่อไปก็คือผักนะคะ เราก็ใส่ผักเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆก็คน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 ให้มันเข้ากันนะคะ เราก็ใส่ผักเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็มะนาวนะคะ เราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทางร้านก็จะกินเผ็ดหน่อยนะคะ ก็ใส่พริกป่นลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็จะใส่พริกป่นไปด้วยนะคะ ก็นี่ค่ะ แล้วก็ถ้ามันแห้งเกินไปนะคะเพื่อนๆ สามารถเติมน้ำได้นะน้ำเปล่านะคะ นิดนึงนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียรสชาตินะคะ อันนี้ก็จะเป็น น้ำปลานะคะ นิดนึงค่ะ น้ำปลานิดนึงนะคะ ก็คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะใส่เอ็นไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่เลย อันนี้แค่นี้ก็เป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ง่ายๆนะเมื่อใส่ทุกอย่างครบแล้วนะคะ เราก็จะยำยำยำแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่เลย นี่นะคะเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็ มานำใส่จานเลย จานนี้เราก็จัดไว้เรียบร้อยนะคะ เราก็เทใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ นี่เลย เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูยำเอ็นไก่แก้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ น่ากินกันไหมคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาของยำเอ็นไก่แก้วของเรานะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ